สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมต้นไม้ตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะ ดูรายได้พิเศษตากับยายเขา สั่งพระไปด้วยยังไงล่ะ <laughs> ถัดมาก็เป็นกล้วยนะคะ มาดูมาอีกหน่อยก็จะเป็นร้านต้นไม้หลากหลายค่ะ นะคะ สวยๆเลยค่ะ
นี่มันอมพระพาเนี่ย
ใช่ค่ะหนุมานอมพระพาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกบอนไซไม้ทั่วไปนะคะ เพื่อน
นี่อมพระพา
ๆมันมีหลากหลายค่ะ อันนี้ต้นเข้าพรรษานะคะ มีทั้งดินต้นไม้ปลูกหลากหลายเลยค่ะ อันนี้คือ พรหมฤาษีนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เพิ่มมาอีกหน่อยก็จะเป็นดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ สวยงามมากค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะเถิบไปอีกหน่อยก็จะเป็นร้านปลานะคะ ร้านปลาสวยงาม คนเยอะแยะเลยค่ะ ตลาด นี่ค่ะ ร้านปลาสวยงามนะคะ เถิบมาอีกหน่อยก็จะเป็นพวกพริก ของบ้านๆชาวบ้านเอามาขายสวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ เถิบมาตรงนี้ก็จะเป็น เป็ดเป็นกระต่ายนะคะ เป็นไก่ฟ้า ไก่ป่า ไก่พันไข่ค่ะ ไก่ตีก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้สวยงาม
ตอนนี้จะเป็นทรงพุ่มจะโตไม่เยอะครับผม
สวยไหมคะเพื่อนๆมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ถ้าเป็น
ก็จะเป็นดอกไม้นานาพันธุ์เลยค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พาชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ค่ะร้านกล้วยไม้นะคะ มาเดินมาดูเรื่อยๆเลยค่ะ โทษนะคะหนูลูก ค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆพาชมค่ะพาชมค่ะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาชมใหม่นะคะ